สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งาน Express เวอร์ชัน2 ที่เกี่ยวข้องกับ Serial และล็อตสินค้ากันนะคะ การใช้งานโปรแกรม Express เวอร์ชัน1 ที่เป็นแบบเดิม จะมีการตัดต้นทุนเพียง 2 แบบเท่านั้น นั่นก็คือแบบ FIFO เข้าก่อนออกก่อน และแบบ Average ที่เป็นต้นทุนถัวเฉลี่ยค่ะ แต่สำหรับธุรกิจที่ต้องการตัดต้นทุนสินค้าตาม Serial หรือ Lot Number จึงยังไม่สามารถใช้งานในจุดนี้ได้ ทางบริษัทจึงได้พัฒนาให้โปรแกรม Express เวอร์ชัน2 สามารถตัดต้นทุนสินค้าตาม Serial หรือ Lot Number ได้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบความแตกต่างระหว่าง Serial Number และ Lot Number กันนะคะ Serial ก็คือหมายเลขเครื่องของสินค้า โดยปกติสินค้าแต่ละชนิดที่คุม Serial Number จะมีเพียง 1 ชิ้นต่อ 1 Serial เท่านั้น เช่น โทรศัพท์มือถือ สมมุติว่ามี 10 เครื่องก็จะมี 10 Serial เป็นต้น เพราะฉะนั้น Serial Number จะไม่มีทางซ้ำกันได้ค่ะ Serial Number ส่วนใหญ่จะใช้กับธุรกิจ เช่น ขายรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือโทรศัพท์ เป็นต้นค่ะ ต่อมา Lot Number คือหมายเลขของล็อตการผลิตนั้นๆ ซึ่งสามารถระบุวันที่ผลิตหรือวันที่หมดอายุได้ด้วยค่ะ ซึ่ง 1 ล็อตนั้นอาจมีสินค้าหลายชิ้น หรือหลายๆสินค้าได้ด้วยค่ะ ธุรกิจที่ใช้ในการตัดต้นทุนสินค้าตามล็อต ตัวอย่างเช่น ธุรกิจอาหาร ยา เครื่องสำอาง เป็นต้น ให้เข้าที่เมนู 4 สินค้า ข้อ 2 รายละเอียดสินค้าค่ะ จากนั้นทำการเพิ่มรหัสสินค้า ในที่นี้เราจะทำการเพิ่มรหัสที่เป็นเครื่องปรับอากาศนะคะ โดยระบุกลุ่มบัญชีเป็น ST03 ซึ่งเป็นวิธีคิดต้นทุนแบบเจาะจงต้นทุนค่ะ หลังจากนั้นในช่องของคุม Serial Number เราก็จะทำการติ๊กถูกไว้เพื่อต้องการจะระบุ Serial Number ในการซื้อแต่ละครั้งนะคะ ถ้ากรณีที่สินค้าของคุณมีเรื่องของหมายเลขเครื่องด้วย ก็สามารถติ๊กถูกได้เช่นกัน ต่อมาประเภท W อันนี้จะย่อมาจาก Warranty ก็คือการรับประกันสินค้านั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกระยะเวลารับประกันได้นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น 1 year ก็คือ 1 ปีนะคะ ระยะเวลา Warranty ก็คือ 12 เดือนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟได้เลย ตัวอย่างต่อไปเราจะขออนุญาตเพิ่มรหัสสินค้าอีกตัวนะคะ เป็นปลากระป๋อง นะคะ โดยระบุกลุ่มบัญชีเป็น ST03 เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะทำการติ๊กถูกตรงคำว่าบังคับป้อนล็อต ตรงนี้เราจะทำการระบุเลข lot number ในการซื้อแต่ละครั้งด้วยค่ะ และยังมีการระบุวันหมดอายุ และก็วันผลิตด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่สินค้าของคุณมีเรื่องของสีหรือขนาด ก็สามารถที่จะคุมสีคุมขนาดได้ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเราทำการ ระบุสร้างล็อตเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการระบุ Serial Number ค่ะ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี วิธีที่ 1 ก็คือใช้วิธี Key Serial Number ลงไปเองเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือถ้ากรณีที่เราต้องการจะใช้วิธีที่ 2 ก็คือวิธีการยิงบาร์โค้ด เราก็สามารถใช้เครื่องยิงบาร์โค้ด โปรแกรมก็จะแสดง Serial Number นั้นๆ ออกมาให้ค่ะ ในส่วนของวิธีที่ 3 ก็คือวิธีการนำเข้าจาก Text File ค่ะ วิธีการนำเข้า Text File นี้เป็นอีกวิธีที่สะดวกและรวดเร็ว ทำให้การกรอก Serial Number เป็น 100 หรือ 1,000 ได้ง่ายเพียงไม่กี่นาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะขอคีย์รายการซื้ออีกสักหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือปลากระป๋องค่ะ สมมุติว่าเราซื้อมา 100 กระป๋อง กระป๋องละ 10 บาท ทำการกดปุ่มเป้าเขียวเพื่อสร้างล็อตค่ะ ตัวปลากระป๋องนั้นเราจะ control เรื่องเกี่ยวกับ lot number วันหมดอายุ แล้วก็วันผลิตนะคะ สมมุติว่าเราจะใส่เลขล็อตลงไปค่ะ เป็นล็อต 001 นะคะ วันหมดอายุเป็น 31 ธันวาคม 67 ส่วนวันผลิตเราจะใส่เป็น 1 เดือน 8 66 ค่ะ จำนวนในล็อตทั้งหมด 100 นะคะ เราจะใส่ตามจำนวนหน้าบิลเลย โปรแกรมจะขึ้นคำว่าสร้างล็อตครบแล้ว กดตกลงค่ะ คราวนี้เราจะมาลองเปิดบิลขายสินค้าเพื่อตัดสต็อกกันบ้างค่ะ เข้าที่เมนูขายเงินเชื่อ ส่วนวิธีในการตัดล็อตนั้นก็จะมีด้วยกัน 3 วิธีเช่นกันค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือการตัดซีเรียลโดยดึงจาก Text File ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตอนที่เรารับเข้านะคะ ในที่นี้เราจะขอข้ามไปค่ะ มาดูกันที่วิธีที่ 2 ค่ะ วิธีที่ 2 คือการตัดล็อตแบบ auto ในที่นี้เครื่องปรับอากาศเรามีการควบคุมเกี่ยวกับ Serial Number เพราะฉะนั้นการตัดล็อต auto นั้นโปรแกรมก็จะนำ Serial ลำดับแรกมาตัดให้ก่อน ไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆตาม Serial Number ลองดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะว่า Serial Number ลำดับที่ 1 จนถึงลำดับที่ 5 จะถูกตัดออกไปก่อน มาดูกันที่วิธีที่ 3 ค่ะ วิธีสุดท้าย นั่นก็คือการเลือกตัดล็อตนั่นเอง คลิกปุ่มนี้นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้น Serial Number ทั้งหมดที่มีเพื่อให้เราเลือกในการตัดนะคะ ในที่นี้เราจะลองเลือกลำดับตามที่เราต้องการนะคะ เลือกไปจนกว่าจะครบนะคะ ช่องถูกเลือกจะบอกด้วยว่าเราเลือกไปแล้วกี่รายการนะคะ ถ้าครบแล้วกดทำงานได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะทำการตัดสต็อกตาม Serial Number ที่เราได้เลือกไว้นะคะ และถ้าหากคุณมีการสั่งพิมพ์ โดยการกดปุ่ม Printer สีเหลืองด้านบน ก็จะสามารถแสดง Serial Number ที่คุณตัดออกมาให้ด้วยค่ะ จะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสักหนึ่งรายการนะคะ นั่นก็คือสต็อกที่เป็นปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องนี้เรา control เกี่ยวกับวันหมดอายุและ lot number นะคะ กรณีที่คุณมีการควบคุมเกี่ยวกับวันหมดอายุ โปรแกรมจะตัดตามวันหมดอายุก่อนค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ควบคุมเกี่ยวกับวันหมดอายุ โปรแกรมก็จะตัดตามหมายเลข lot number ค่ะ มาดูตัวอย่างการเลือกตัดล็อตในแบบที่ 2 กันบ้างนะคะ นั่นก็คือการเลือกตัดตามล็อตที่เราต้องการนะคะ คุณสามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะแสดง lot number ทั้งหมดขึ้นมาให้ เราก็จะทำการเลือกล็อตที่เราต้องการได้เลย ในที่นี้จะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมจะลำดับตามวันหมดอายุก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้โปรแกรมลำดับตามวันหมดอายุ แต่ต้องการให้โปรแกรมลำดับตามหมายเลข lot number คุณสามารถคลิกที่ปุ่มเรียงใหม่ตัวนี้ เพื่อให้โปรแกรมเปลี่ยนการลำดับได้นะคะ การเลือกล็อต นั้นเราสามารถเลือกเฉพาะบางส่วนของล็อตนั้นๆก็ได้ หรือจะเลือกทั้งหมด ของล็อตนั้นเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาลองสั่งพิมพ์กันดูค่ะ โดยการกดที่ปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง แสดงผลทางจอภาพกดตกลง คุณจะเห็นว่าตัวปลากระป๋องที่เราตัดสต็อกออกไปนั้น โปรแกรมจะแสดง lot number วันหมดอายุ และจำนวนที่ตัดด้วยค่ะ อันดับต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างรายงานสต็อกกันบ้างนะคะ ตัวแรกปลากระป๋องนะคะ จะมีเอกสารซื้อ 2 ใบเห็นไหมคะ แล้วก็บอกด้วยว่าซื้อมา lot number ที่เท่าไหร่ วันหมดอายุวันไหนนะคะ ก็จะมีแจ้งมาตรงนี้ เมื่อมีการขายก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแจ้งด้วยว่าขายไปด้วย lot number อะไร วันหมดอายุวันไหน จำนวนเท่าไหร่นะคะ รายละเอียดจะประมาณนี้ค่ะ ต่อมา ตัวที่เป็นเครื่องปรับอากาศ เนื่องจากเรามีการคุมเกี่ยวกับ serial number โปรแกรมก็จะแสดง Serial ทั้งหมดออกมาให้เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งด้วยว่าเมื่อมีการขายออกไป ถูกตัดไปด้วย serial number ไหนบ้าง เห็นไหมคะ ก็จะแจ้งให้ทราบแบบนี้เลยนะคะ